สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีวสันต์เอกอุ่นผู้บังคับหมวดกองกำกับการ7กองบังคับการพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้กระบองกัส บาตองทางยุทธวิธีในท่าต่างๆซึ่งในแต่ละท่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สายป้องกันปราบปรามเจ้าที่กรมราชทัณฑ์เจ้าที่กรมภาษามิตรและเจ้าที่ควบคุมฝูงชนเป็นต้นสำหรับประวัติของกระบองกัสบาตองกระบองกัสบาตองทำมาจากพลาสติกชนิดพิเศษคือโพลีคาร์บอเนตซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมีความคล่องตัวสูงในการใช้โจมตีป้องกันและล็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง ดร.วัลลภ กิ่งชาญศิลป์ประธานบริษัทการ์ดอินเวสติเกชั่นจำกัดได้มอบกระบองกัสบาตอง ให้กับกองกำกับการ7กองบังคับการพิเศษเพื่อเป็นอาวุธประจำกาย ปัจจุบันพันตำรวจเอกชุติพลอินทรไทยผู้กำกับการ7กองบังคับการพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมีนโยบายให้จัดทำตำรากระบองกัสบาตองทางยุทธวิธีขึ้นภายในหน่วยงานเพื่อใช้ทำการสอนหลักสูตรต่างๆที่มีการร้องขอให้ทำการฝึกกระบองกัสบาตอง กระบองกัสบาตองเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่2ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นำกระบองกัสมาดัดแปลงขึ้นใหม่เรียกว่ากระบอง PR 24 P Protection หมายถึงป้องกันอารักขา R Restrain หมายถึงการห้ามปรามควบคุมหน่วงเหนี่ยว24 24 หมายถึงความยาวของกระบองยาว24 นิ้ว ลำดับต่อไปขอเชิญชมการสาธิตการใช้กระบองกัสบาตองทางยุทธวิธีการจับกุมทางยุทธวิธีและการช่วยเหลือตัวประกันทางยุทธวิธีขอเชิญชมครับ
แต่ทีมสาธิตการใช้กระบองกัสบาตองของบริษัทกัสอีเวนต์
เปิดแถวสำหรับสาธิตกระบองกัดทางยุทธวิธี ระยะต่อ2 ก้าวระยะเคียง2ข้อแขนเปิดระยะ จะแถว ตามระเบียบพัก
ครับก็เป็นการแนะนำชิ้นส่วน ของกระบองกัสบาตอง เป็นการสาธิตการจับกระบองกัสบาตองและการพกพากระบองกัสบาตองเราจะพกทางด้านซ้ายครับ เป็นการควงกระบองสี่ทิศนะครับผู้ที่ใช้กระบองกัสบาตองต้องควงกระบองสี่ทิศได้อย่างคล่องแคล่ว ต่อไปก็จะเป็นท่าเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าเตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ต่อไปก็จะเป็นท่าเตรียมใช้กระบองแบบขวางกัน ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติ3ท่าต่อเนื่องนะครับ ทุกท่าเราประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงนะครับในการโจมตีการล็อกการป้องกัน นี่คือท่าโจมตีครับเป็นท่าบทท่าเราประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์จริงนะครับที่ใช้ป้องกันโจมตีคู่ต่อสู้ได้ในระยะกระชั้นชิดนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าป้องกันนะครับ มีทั้งหมด5ท่า แล้วก็ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์จริงครับการตีกันฟันมาเราสามารถรับได้หมดนะครับ ต่อไปก็เป็นการใช้กระบองกัสบาตองทำการล็อกเพื่อนำพาหรือเพื่อใส่กุญแจมือนะครับ ท่านี้ท่าขัดขืนนะครับแขนหักเลยนะครับท่านี้นะครับแขนหักเลยครับท่านี้ ก็เป็นการผลัดเปลี่ยนกันปฏิบัตินะครับนะ ทุกท่าเราก็ประยุกต์ใช้สถานการณ์จริงครับท่านี้ขัดขืนแขนหักเลยนะครับท่านี้ ล็อกแล้วก็ใส่เครื่องพนักการกุญแจมือได้นะครับ เราจะปิดท้ายด้วยการควงกระบองสี่ทิศนะครับอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของผู้ที่ใช้กระบองกัสบาตองนะครับ เราจะปิดท้ายด้วยการควงกระบองสี่ทิศอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะปิดอีกหนึ่งครั้งเพื่อชมการสาธิตการใช้กระบองกัสทางพิธีครับ เราก็ฝึกเรียนรับทุกเช้านะครับทุกเช้า นี่เป็นการแสดงศักยภาพของผู้ที่ใช้กระบองกัสบาตองครับต้องควงกระบองกัสและประยุกต์ใช้การตีการรับทุกอย่างนะครับป้องกันตัวได้ถ้าเราฝึกให้ชำนาญนะครับ รับได้ครับ ต้องใส่ตลาดท้องอันตรายครับโค้งหักนะครับ นี่ท่าแขนหักนะครับ แขนหักได้ แขนหักกระบองครับ ไทยเรานะครับตีมือนะครับตีมือหน่อยครับ ครับเราก็เอานะครับสถานการณ์จำลองนะครับที่เกิดขึ้นใน บ้านเรานะครับนะปัจจุบันนี้นะครับนะปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาระดับโลกระดับประเทศนะครับนะ ติดยาเสพติดนะครับนะก็มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับนะไปเที่ยวสวนจตุจักรครับนะไปเจอคนร้ายนะครับคลุ้มคลั่ง นะครับเนื่องจากเสพยาเสพติดนะครับนะ ก็แจ้งไปที่191นะครับหรือเจ้าที่ตำรวจสายตรวจครับ
เข้ามา
ครับเมื่อได้รับแจ้งครับ นะผู้บังคับบัญชาจึงจัดชุดปฏิบัติการพิเศษครับจำนวน4นายครับนะไปยังพื้นที่เกิดเหตุก็สักถามพยานครับนะว่ามีชายคลุ้มคลั่งครับยังอยู่ในที่เกิดเหตุครับ นะครับคลุ้มคลั่งอย่างหนักครับเมื่อเห็นเจ้าที่ครับ เจ้าที่ครับก็ปฏิบัติการตามหลักยุทธวิธีครับ ทำการปิดล้อมทั้ง4ด้านตามหลักยุทธวิธีครับ
มึงเป็นคนไทยใช่ไหม มึงจะไปกรุงศรีกู้อยุธยากูไหม
ครับเจ้าที่ก็ทำการเจรจาครับนะ
มึงจะไปกูใช่ไหม เราไปกู้กรุงศรีกัน
คนที่เจรจานั้นก็อยู่ด้านหน้าครับนะ ตอนนี้
ได้ เราไปกู้กรุงศรีกัน ผมมากับข้าวเลยไป
ทำการที่การเจรจาอยู่นะครับนะดูแล้วนะครับคงจะไม่สำเร็จแน่นะครับการเจรจาคงไม่ได้ผลแน่นะครับนะ
เร็วสิ
เพราะคุ้มข้างอย่างหนักนะครับ เจ้าที่
ข้าวบอกให้ไปเร็ว
หาจังหวะที่เผลอนะครับนะตามหลักยุทธวิธีครับดูแล้วทำการชาร์จครับอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงครับ
ไปกู
ผลการปฏิบัติของเจ้าที่สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างปลอดภัยนะครับส่วนนะครับคนร้ายก็ถูกนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
จะกู้กรุงศรี
อันนี้สถานการณ์ ครับต่อไปสถานการณ์ที่2ครับเป็นสถานการณ์จำลองนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับในกรณีที่นะครับชายคลุ้มคลั่งนะครับตัวสูงนะครับตัวสูงกว่าเจ้าที่นะครับนะอาจจะตัวเตี้ยไม่สามารถที่จะทำการล็อกคอได้เราก็ต้องใช้ยุทธวิธีที่เรียนมาโดยการจับขานะครับลักษณะของการจับขาคนร้ายให้ลอยเมื่อเราฐานไม่มีฐานแล้วนะครับนะท่านี้นะครับหน้าอาจจะไปโดนพื้นได้นะครับท่านี้อันตรายนิดหนึ่งนะครับขอเชิญชมหน้าวันนี้
โอ้ยเครียดเครียดอยากกลับบ้านไปเล่นสงกรานต์เนี่ย กูลืมมาโทษที่ปล่อยสงกรานต์ ไปใส่วะอย่าให้พอเด้อ
ตอนนี้ครับชายคุ้มข้างครับ
เฮ้ย กูจักกูลืมวะ ผู้กองลือเด้ ที่สอบเพชรจังสี่นะ ว่าวแล้วสอบเพชรจังสี่นะ
ตอนนี้คุ้มข้างครับนะ เจ้าที่ครับปิดล้อมสถานที่เกิดเหตุ
มึงไปตามมาไอ้เขาเฮ็ดเรื่องไง
เดิมครับทั้ง4ด้านตามหลักยุทธวิธี
กลับไปเล่นสงกรานต์
ได้ แกอยู่บกบอยู่ตอนนี้ใจเย็น
ไปตามไงบ้างไปเห็นหยังบอกกบ
เดี๋ยวแกมา ทำงานอยู่
วันๆเบิ่งแต่กบบ่สนใจนักเรียนเลย
ตอนนี้น่าจะเป็นคนอีสานนะครับดูจากสำเนียงแล้วก็อาจารย์เจรจาน่าจะเป็นคนอีสานนะครับดูแล้วนะครับไปทางสุรินทร์นะฮะ
ไปแปลงฟันไอ้กบอยู่ตีคือมาไป
นะครับตอนนี้ยิ่ง
ตามมา
คุ้มข้างยิ่งขึ้นครับนะ
วางมีดก่อนวางมีดก่อนแกมา5 นาที
รีบไปไปตามไงบ้าง
5 นาที
ครับเมื่อการ
กูมาเสือมึง
เจรจาสักพักดูแล้วนะครับนะผลการเจรจา
ไป รีบไปตามมาไปเอา
น่าจะไม่ได้ผลนะครับเจ้าที่อาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอนะครับทำการชาร์จจับกุมนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับผลการปฏิบัติเจ้าที่สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างปลอดภัยนะครับส่วนคนร้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เฮ้ย ปล่อยกู กูสิกูเปิด
ครับสถานการณ์ที่3ครับสถานการณ์จำลองที่3นะครับนะก็คือนะครับการช่วยเหลือตัวประกันนะครับขอเชิญชมณบัดนี้ครับ
ทำงานโยเทป เบี้ยก็ไม่ออกนายก็เบี้ยวเงิน
ใต้หรืออีสาน
เมียก็ทุ่ม โหลจริงชีวิต
เมียทิ้งครับเมียทิ้งนะครับแต่ง่ายเมียทิ้งครับ
นี่มันสวยมากหอมแก้มหาเลย
ครับนะ
พี่ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
เฮ้ยไปกูจะกลับมากับเมีย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจครับไปที่ค่ายศรียานนท์นะครับแฟน
ครับก็
ไปเลย
ชายคุ้มข้างนะครับเนื่องจากเสพยาเสพติดเกินขนาดครับได้จับคนร้ายเป็นตัวประกันครับ
พี่ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ แฟนโดนจับตัวประกันครับ
นะครับจึงแจ้งไปยังตำรวจและชุดปฏิบัติการพิเศษครับ
พี่ใจเย็นพี่
นะครับเมื่อเจ้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้ามาครับก็ทำการปิดล้อมพื้นที่ไว้ทั้งสี่ด้านนะครับตามหลักยุทธวิธีเพื่อไม่ให้คนร้ายนั้นนะครับวิ่งออกไปทำร้ายประชาชนบริเวณใกล้เคียงครับ
ดึงไป ปาดคอด้วย กลับมากับเมีย ยุ่ง ยุ่งกู
อีกอย่างครับเป็นการจำกัดพื้นที่นะครับและสุดท้ายนะครับนะเจ้าที่สามารถปฏิบัติการได้อย่าง
เมียกูเพิ่งทิ้งไปกูกลับมากับเมีย
พี่ได้ไงล่ะ
คล่องตัวนะครับ
อย่ายุ่งกู
การเจรจาครับการเจรจาต่อไปเรื่อยนะครับนะคนร้ายนะครับเริ่มเหนื่อยล้านะครับเนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย กูหิวน้ำไปเอาน้ำให้กู
ตอนนี้คนร้ายหิวน้ำนะครับ
ตัวประกันครับนะ
กูหิวน้ำเร็ว
ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับหิวน้ำครับนะคนร้ายหิวน้ำครับ ไม่เป็นไรครับ
ใจเย็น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 เอาน้ำดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
ครับช่วงจังหวะที่คนร้ายเผลอครับเจ้าที่ทำการชาร์จครับนะครับนะ นะครับนะโมโหครับโมโหครับนะจับแทงตัวกันครับนะผลการปฏิบัตินะครับนะเจ้าที่สามารถจับกุมคนร้ายตามหลักวิธีได้อย่างปลอดภัยส่วนคนร้ายนะครับก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ นะครับนะ อันนี้ก็คือเราใช้หลักวิธีนะครับการจับกุมคนร้ายนะครับลักษณะต่างๆนะครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทำความร่วมทานเอา ขวาหัน วิ่งหน้าวิ่ง ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแล้วก็มาฟาดกับคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็โดนจับกุมเราก็เลยเอากรณีศึกษานี้นะครับมาปรับยุทธวิธีนะครับมาปรับยุทธวิธีเพื่อใช้ฝึกนะครับตำรวจของเรานะครับวันนี้เราจะมาสาธิตการป้องกันเมื่อถูกคนร้ายแทงด้านหน้าด้วยมีดสั้นนะครับเตรียมตัว ระวัง ท่านี้นะครับอันนี้ปกติเราจะสอนในเบาะยูโรนะครับอันนี้เป็นปูนนะครับถ้าเราไม่ได้เรียนไม่ได้ฝึกฝนมานะครับท่านี้หน้าอาจจะไปโดนกับพื้นได้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นความสามารถพิเศษนะครับทั้งหมดลุก ยืน ถ้าเตรียม ครับเช่นกันครับกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งนะครับนะปัจจุบันนี้ถ้าเราดูสื่อตามหนังสือพิมพ์แล้วนะครับนะก็จะมีคนร้ายนะครับเข้าไปปล้นในเซเว่นบ้างร้านของชำบ้างนะครับท่านผู้กำกับของเราก็มีนโยบายนะครับให้สอน การต่อสู้ป้องกันตัวให้กับเยาวชนทุกหลักสูตรแล้วก็สอนเจ้าที่เราด้วยนะครับเอาไว้ป้องกันตัวในกรณีถูกจี้นะครับด้วยมีดสั้นด้านหน้านะครับเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับนะ เตรียมตัว ระวัง อันนี้อันตรายนะครับเพราะเป็นปูนนะครับปกติเราจะฝึกนะครับในเบาะยูโดหรือว่าในหญ้าสนามหญ้านะครับทั้งหมดลุก ต่อไปนะครับนะเป็นการป้องกันนะครับเมื่อถูกจี้ด้วยอาวุธปืนด้านหน้านะครับถ้าเตรียม นะครับในปัจจุบันนี้นะครับภัยคุกคามนะครับนะมีหลากหลายและมีวิธีการป้องกันนะครับแต่ค่ายศรีนนท์ของเรานะครับมีวิธีเลือกวิธีที่ดีที่สุดนะครับเมื่อถูกจี้ด้านหน้าเราจะมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไรหลักการทางยุทธวิธีนะครับหลักการทางยุทธวิธีหนึ่งเราจะต้องมีสตินะครับสังเกตเขาจี้ด้วยมือซ้ายหรือว่ามือขวานะครับสองระยะระยะต้องได้สามโอกาสที่คนร้ายเผลอโดยการพูดหรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อให้คนร้ายได้คิดพอคิดแล้วเขาจากการปฏิบัติเขาจะช้าลงนะครับ ประการที่4คือความแม่นยำและประการสุดท้ายรวดเร็วและรุนแรงนะครับ ค่ายศรีนนท์ของเรานะครับได้เลือกท่าที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวนะครับเตรียมตัวระวัง ครับเมื่อแย่งอาวุธปืนได้แล้วเราต้องปฏิบัติตามขั้นตอนตามหลักยุทธวิธีนะครับบังคับคนร้ายให้นอนนะครับให้นอนนะครับเสร็จแล้วเก็บอาวุธนะครับแล้วก็ทำการจับกุมตามหลักยุทธวิธีนะครับนะทั้งหมดลุก ครับเช่นกันครับลำดับต่อไปนะครับ เตรียม นะครับในกรณีนะครับนะเจ้าที่นะครับหรือประชาชนที่เราฝึกให้กับเยาวชนทุกหลักสูตรนะครับเมื่อนะครับมีภัยคุกคามนะครับถูกจี้ด้วยอาวุธปืนด้านหน้าเราอาจจะนั่งคุกเข่าเพื่อพนมมือการพนมมือนั้นนะครับไม่ใช่หมายความว่าเราแพ้แต่นะครับเราชนะไปแล้ว 90% นะครับนะในขณะที่เราพนมมือนะครับนะเราอาจจะมีการเจรจาต่อรองคุยหว่านล้อมเพื่อให้คนร้ายนั้นชะล่าใจนะครับและก็รอหาจังหวะที่เผลอนะครับหลักการนะครับเหมือนเดิมครับเราต้องมีสติ2ระยะต้องได้3โอกาสที่คนร้ายเผลอ4ความแม่นยำและสุดท้ายความรวดเร็วและก็รุนแรงนะครับถ้าเจรจาได้ก็ให้เลือกการเจรจาต่อรองแต่ถ้าในทันใดทันทีนั้นนะครับคิดว่าเขายิงเราแน่เราต้องป้องกันตัวนะครับเตรียมตัวระวัง เหมือนเดิมครับตามหลักยุทธวิธีนะครับเราต้องให้คนร้ายอยู่ในท่าที่เสียเปรียบนะครับนะอยู่ในท่าที่เสียเปรียบนะครับก่อนเข้าจับกุมต้องเก็บอาวุธปืนให้เรียบร้อยทำการจับกุมตามหลักยุทธวิธีทั้งหมดลุก เข้ามาแถวแล้วครับ ทำความเคารพท่านประธานแถวตรง หัว เป็น วิ่งหน้าวิ่ง